สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ ขณะนี้นักลงทุนต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนสถาบันให้ความสนใจที่จะลงทุนในตลาดบอนด์ของจีนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่าบอนด์ของจีนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธบัตรอายุ สิบ ปีนะครับ ให้ผลตอบแทน สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุ สิบ ปีเหมือนกันนะครับ ให้ผลตอบแทนเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ทาง ยู บี เอส นะครับมองว่าพันธบัตรของรัฐบาลจีนถือว่ามีความมั่นคง และก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะดีนะครับ เนื่องจากว่าจีนเองไม่ได้มีปัญหาเศรษฐกิจอะไรมากเหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ที่ดำเนินนโยบายการเงินค่อนข้างที่จะ aggressive นะครับทำให้ bond yield นะครับมีให้หรือว่าให้ผลตอบแทนติดลบนะครับ ต่างชาตินะครับณ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถือครองพันธบัตรที่ออกมาในรูปสกุลเงินหยวนนะครับทั้งหมด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังคงจำนวนน้อยอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นพันธบัตรเฉพาะของรัฐบาลจีนนะครับ ต่างชาติถือครองประมาณ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ณ เวลานี้นะครับ ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ต่างชาติถือครองพันธบัตรของรัฐบาลจีนค่อนข้างที่จะมากนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วขณะนี้ตัวเลขอยู่ที่ สอง ล้านล้านหยวนนะครับ หรือว่า สามแสน กว่าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การลงทุนของต่างชาติในตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลของจีนเองตอนนี้อยู่ในขั้นทดลอง เนื่องจากว่าจีนค่อยๆกำลังเปิดเสรีระบบทางด้านการเงินอยู่นะครับ ยังคงมีอีกหลายเรื่องหลายราวนะครับ ที่นักลงทุนต่างชาติต้องการที่จะเรียนรู้จากนโยบายของจีนครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันด์ไม่ว่าจะ Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ